่ได้่นี่เออาหมูห้่นเอานี่กินแห้หมกเจี้ยงไหมหมูปิ่งแค่บ่ได้อีกตัวน่งูกระน่มันจะมา้าบ่ละเออลองา้างนี้มีอันเขาเห็ดกันเดีเอาิ่งติ่งสบาย การถักทายสบายดีพี่น้องสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อเอฟซีเบอรสุขสู่คนเด้อพี่น้องเด้อทักทายงามเลยแล้วพี่น้องเลยนเนาะตะเวนคอยทำแรงแรงแล้วพี่นอ้องตัสิทหาก็เดินทางมาจากมุกดาหารเด้อพี่น้องเลยเนาะหาก็เดินทางกลับมาจากมุกดาหารพี่น้องไอเนาะห้อนแห้งอะไรพี่น้องเลย อาโต้เนาะอาพ่อๆกันก็ตัวชิดปันสุกพี่น้องเลยเนาะอาพ่อๆกันคือเก่าพี่น้องเลยอ่าจำเป็นนั่งรุจนาพี่น้องเลยเนาะอ่าสบายดีเนาะน้องมะนาวคือเสียงค่อยแท้ยันให้บ่บ่ให้แล้วบ่เสียงดังแน้วอ่าเมื่อยบ้าเมื่อยเข่าบ่ เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งขนเหมือน,นเกี่ยวอยู่ว่าขอนอยู่ยว่าเช่าแล้วว่าเป็นไข่ไข่แน่นเลือดในซานไข่แน่นะบ่จะได้เมเราบริเกาาี่ยวเหมือนแต่ว่ายังยังมาเช่าคักแต่ว่ายังมาเช่าคักมีแต่เจ้าเจ้ากับมอเตอร์ไม่ก็มอเตอร์เกลียวอย่าได้บริภาคกันไปซักบ่ยังไม่ซักคือบริภาคกันไปซัก ชวนไปซักแล้วก็แม่ก็ชวนกันได้คำกระซเซาข้างไหนข้างมือไเลยข้งไหนเศร้าขยิบัวเศร้าเลยน้องพี่น้องเนาะแตเดี๋ยวกับย้ำผลตกคันนาขาตีเศร้าผ่ามือหาบมือหาหน้ามันไหลมันก็ไหลแล้วเนี่ยขานามันขาดทั่วต้องไปคุดไปอัดไว้ไอ้นี่ก็คือกันอ่ามีเงี้ยสิบอกรายเรื่องอยู่พี่น้องอเนาะ แต่มีเอฟซีเนี่ทักมามีผู้ใหญ่แหละทักมาพี่น้องเราเนาะเพื่อนก็นส่งข้อความมาเพื่อนเอาเงินเอาคำให้น้องมะานาวที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนก็นทักทายมาว่าเพื่อนเห็นคลิปพี่น้องเอียแล้วก็มีเอฟซีเนี่ยจะส่งข้อความมาคอมเมนต์มาเห็นคลิปว่าน้องมะนาวว่าอยากไปซักยาแต่ว่าบุ๋มมีเงินพี่นอนเราที่ตุ๊กชิดว่าอธิบายไป เรื่องเงินที่ชิว่าื้อในหะ้อยู่ในกินนั้นพี่น้องสองล้านกีบนั้นอ่าแต่พอดีน้องมะนาวบาัดราอยากซักยาอยากซักยาเลยตุ้ชิดจะโมม้วนในใจน่เน้นว่า,าทางเขงนงาน้องมะนาวนี่กับเมย์เพิ่นหรือว่าอะไดพี่น้องเพิ่นอยากอยากเอาเงินไปซักยาบา่หรือว่าอยากเอาเงินไยเองบ้ ตัวชิดนี่แหละคือบอม่มวนในใจเองแหละพี่น้องก็เลยบัดน,นี้น้องมาหน้าบอกว่าอยากสักยายอยู่แต่บ่มีเงินแล้วผู้ใหญ่เพิ่นกระส่งมาแม่นว่าเพิ่นกบับบ่อยางห้ต้องแต่เอฟซีกระส่งมาแต่เพิ่นถามบาดเช้ายังบวเศร้าบ,บา่บ่เช้าก็ต้องไปซักยานั่นเพ่นว่าทา้งมังกนมันสิบบ่มีแห้งเกี่ยวเขาผัดเกี่ยวข้าวผัดแม่แต่ให้ลูกลูกกับโน่นให้แม่ ข่อยน้ำมันได้อยากว่าอกเรื่องมันเป็นเรื่องชั้นโตของเราพี่น้องเอยของครอบครัวเราแต่เบิ่งแดคือตัวชิดโบตัวอะไรพี่น้องตัวชิดนีโบตัวโบอัมโบบังพี่น้องเองเนาะโบอัมโบบังโบตัวจักจั่วอะไรเนาะคำว่าโบเฮตจักว่าโบเฮ็ดกันเฮตจักว่าเฮ็็ดเปนคนแบบวาอ่า คือหู้หูนี่ใส่ตัวชิ้นเลยเนาะแล้วมาหนี้นี่เอฟซีก่ะถามเพิ่นก็อยากถามว่าหน้าชุดนะ่ะคัวผักเงินมากน่ะเทไรสามพันหอดบ่อชิดหนึ่งเพราะว่าหากระเพาะมากคุยไะหากงกระเพาค่ะอใช่แล้วว่าใส่ชื่อชื่อนี่แล้ว่ะอืมใส่มาหนี้เงินตัวชิดอีกเหมาะให้แต่ผัวเล้วอันสิไปทำงานมีเรื่องมีผักให้ กให้โมเตอร์ทางหากระพันหนึ่งถามเราโบมี่แล้วอ่ะให้พวกระพันหาได้กระชั้อันนั้นอีกมอบให้อีกสามพันเมนบ่อทางเขาสไลด์กระมอบให้สามพันบาทนั่นบอกเมนบ่อไอ้บ่แมนบ่อเมนจะตอบ่แเมนเนาะมานี้มีผู้ใหญ่เพื่อนเบิ้งคลิปเบิ้ดบาทนี้แต่เพื่อนก็อยากสอนเอ้ามะนาวอาจจิบหูเรื่องเงินน้ำดอกแม่ว่าบบมี่รักกันแต่ที่ว่าบบมีมะนาวน่ะเด้อพี่น้องเด้อ วาเงินน,น,น่ะน้ำเมเนะแต่เงินนี่แักเชื่อแต่ผัวผากมาสองเชื่อบ่เชื่อเดียวาาออรยว่าคือว่า,อวาตอนนั่นะอกะเรีย,ยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กับผากมาได้่ตัวชิบจะห่งคือว่าเงินไปปั่นเข่าบ,บ่ตอนน่ะปั่นเขา่าปั่เข่านะห่บัตรเงินชวนนั่นอีกแบบนี้เพิ่นหา่ามผู้ใหญ่เพิ่นคอเนี้ยเดียว มีอย่างไรเห่าความจริงชู้กันพังปูใหญ่ันคอซาแบบนี้คพา้อมเพิ่อนอีตนยงสานพ,พร้อมเพื่อนอยากให้โอกาสเป็นไข่ตูซชิดเชื่อหู้อยู่ได้พี่น้องวกเกินวกเกินเค็มระชามสีสิบสีหาสิบนี่แหละชักยานันดีไข่นัน <c oughs> บริษีที่ดอกมาหาตูวชิดจะ ตุสิดบริกีที่คือเตมาแต่ละเทื่อะใช่่ะเทีนึงมันอเ้าเอายาเอายากินยาอย่างนาวให้คือทุกคนเห็นบริกีที่แต่ว่าบางเรื่องตัวใดที่คือตุสิดย่องเห็นบอกคือเรื่องไปตัดเสือผ่าตอนนั้นคือตัวซอยได้เองไปซอยสักยานีแล้วสิตายเดี๋ยวบันจิโบซักบ่อหมีบ่เข่ามีไปขายน้ำสอบได้จังมาบอกบ้านนี่นี่นะ เพราะว่าก็ชีว่านี้เวลาตุชิษ์ไปถ่ายคลิปผัดเห็นน้องมะนาวก็แม่เพราะว่าพิษกันพิษกันมะนาวกับเข่าบ้านแม่เพราะว่าไปเกี่ยวเข่าซอยลุงเพราะว่าบ้านหน้าตัวเองวมาบ่มีแหงเกี่ยวเข่าเป็นไข้เพราะว่าบ้านหน้าว่ามาว่าบมมีเงินไปซักยาบบบนี้ตุศิษ์มันก็บโคึดบบคักอาได้แลบัานี้เงินมันบเมเงินตุศิษย์เลยถือไว้นะ อันสองล้านนะตุซิกเ็เลยถามได้เอฟซีะกับพึกชาเลยห่วยจำเป็นกะชีให้แนี้ยให้เพิ่นเนี้ยยันว่าเพื่นจะเอาไปปัวเพื่อนห่วยจกเอาไปปัวจกไปซักคือซักยากันเรียแต่เพิ่นแต่บัตรงานผูกข้อต่อแขนนี้เงินพอหรือว่าพ่อตุซิธ์กะชีอยากยอมกันได้พี่น้องเลยว่าชีสซะเนาะอ่า ตัวนี้ตัวไรบถืกตัวชิดกับคืดแบบ AC เอซี่แหละอยากบอกอยากบอกอยากให้เห็นแต่ความดีอยากให้มีแต่ความดีให้น้องมะนาวจากความเบิดครอับคร่วเราเนี่ยพี่น,อน,น้องเออเนาะอ่าโบเกินเข้มละหาสิพันเด้อไปสักอยาก่างครับอันนี้ริได้เงินน้ำข่อยมีคำบอกว่าเออต้องการแต่ข่อยก็ห้ยรวดตอนนี้เนาะแต่ว่าเงินอ่ะผู้ใหญ่เพิ่อนแบบ่ให้แต่ข่อยสิให้เนาะข่อยบบอ,อยากแบบ บี่ยกม้วนอยู่ในใจคอยบอูบอยากบ่าว่าไงว่าสิ้นบม่ได้ไม่ได้ห่ำหนังบ่ได้เห็นกระดูกมาแขนข้อตัวเองนี่บ่มักไข่น่ะอ่าบ่มักหน้า,านี่ต่ยังบี่ยงลายหน้านออกมะนาวน่ะว่าไปไปชงมือผัดเห็นว่าเรื่องพิษกันมีนั่งมีกินเป็นไข<ด>่เป็นน,น,นาวอ่าใช่ได้ไดใช่ได้เอามูให้เอาเนื้อกินใงหมกเยียงให้ มือนัปิ้งเกะบัไร้ายกับน้ตัน้นั่นคือราคาบ่ะล่ะเออลองกห้มีอันข้าวเฮ็ดกันดยต้องตีกับผัปิ้งสบายขับนัวกเกินบัได้แน่เลยบ่ะ ังเด้อตัวไอ้เบาในี่เด้อบ่ได้ให้ที่บอกนะคือตัวใดที่ว่าเล็กๆน้นอยๆนะชุดตัวส้อยตัวเองได้นะส้อยตัวเองก่อนพอาสิ่งที่ผู้ใหญ่ิ่นคิดิ่นวางแผนไว้น่ะมันยิ่งใหญ่กลัวกลัวสิ่งน,น่อยๆอันนี้หลายอนาคตของจิมโตพุนรถไทยผุนิ่นคึ้รถไทยเพื่อนเบิ่นวางแผนไว้เล็กๆ,ๆน,น้อยๆเงินเิ่นกับผักหายอยู่ ซันนี่นะเขาต้องเฮ็ดช่อยตัวเองให้เข้าใจอยู่อย่างให้ช่อยแล้วเขาต้องคืดบัตรเขาคืดไม่อันนี้ใหให้บอกบอกให้เพื่อนว่างเผนไม่เลยพี่น้องบดทิศก็ชิดไม่ได้อันนั้น,บบน,นเพราะว่าทุชิ์กะบกคืดม่วนในใจเราบบมีเงินไปสักยาได้หัวหัวเงินนําตัวเองก็มีอยู่สองล้านนี่ ปฏิบีติงานถัดยังโบแลี่ยอบันเข่าแนมสิลุนเบิดปะข้าใจบ่าความหมายไอ้ว่ามาบัดนี้เข้าใจอยู่อถามแม่เมื่อมีอยู่บ่เงินบบมีจะกีบเลยบ่เพอไปซักยาให้เศรานั่นบบมีแต่มาเอาในไอซิปเราบอกเงินตัวแล้วเงินสิ่วยผูกแขนให้ตัวแล้วค่าเต็นกับซองเต็นกับหาแสนค่าเต็นกัน ซิมอีกพักอีกนัําอีกไล,อลไล่เอาลูตัวไลให้ตัวไลเอาให้ตัวไลเอาสิ่งที่เต่งว่ามาเด้อหาเม่ตัวเด้ออ่าทำมาเศร้านี่คดนะียก็ดีใจที่ำเศร้าน่ะไดไปหาตัวเห็นตัวพิษกันก็เม่ตัวเต็งก็บ่อยากไป คิดว่าจนเท่าคิดว่าสิเพิ่นเกี่ยวเข่าแล้วพู้นี้จังสิไปใช่ไหมเนาะเนาะคิดว่าอ่าแล้ผู้ใหญ่บางทานเพิ่นจังว่าบ่ดเจ้าได้ลูกได้ผัวเงินคำที่เจ้าต้องเก็บเองเนี่ยผัวจะได้ต้องเก็บเจ้าได้ต้องเก็บอ,อืมอ่าตุยงว่าอยู่เออตุ้ยงไงบ่ตุยงเงินแล้วฮะกับผัวแล้ววะเนี่ยกั ขอบครัวเนาะอ่าแม่ก uh, ับชวนได้ได้ต uh, ัวยได้แล้วเจ้าก so like ็บอกดังว่าเอาัวแล้วบ้าวล่บ้เจ้ไปยังอะไมไปชิแก้พุกเก้แล้ะชิ่อยเนี่ยได้ มะนาวเย้ยนั่นได้สิ่งที่บอกมานี่ทุกคนมนีจังใดก็คมมอมเมนต์กับมาเดอ้อเนาะว่าสิ่งที่สิสสิ่งที่ทุสิทธิ์บอกหรือว่าแนะนําน้องเพิ่นนี่แต่ว่าน้องแล้วน่ะมะนาวนี่เออบ่ฮู้ดอกเพราะว่าทุสิทธิ์มอบเงินให้ให้มอบเงินให้กเพิ่นก็เอาให้แม่พเพิ่นเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เออเพื่อนใจแม่เพื่อนไว้ขู้ชี่เกียบแม่มันทีเฮียแม่เปนเบงเพื่อนนะแต่ดชับได้เหี้ยว่ะน้ำไอเออไปคพุ่นบ่เอาประมาณนี้ขอสีไปเวียกเลยผู้ขอชีไปผู้เด้ออ่าสบายดีมั้สบานีเมื่อันเาจะทำ